ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ วิ่งรูดสอง เจาะสองห้า สองเจ็ด เจ็ดห้า สองหก ชอบมาก สองห้า ชุดสามตัวตัดเล่น สองห้าเจ็ด และ สองห้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์น็อตตี้ ศิษย์ปู่ใหญ่
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ